วันนี้ตามหลวงปู่ไม่อยากดังนะครับอำเภออะไรครับประทายบ่
ประทายนี่แหละบ้านประทายเขาชื่อไปตั้งอำเภอ
วันประทาย สวัสดีครับบ่าวอีสานทิศแก่นสวัสดีครับผม วันนี้พาไปไหน
สวัสดีครับมืออีกมือไม่ว่างครับ
มาหาหลวงปู่ ไม่ว่างไม่เป็นหยัง
มาหาหลวงพ่อไม่อยากดัง
ครับท่านให้ทุกงวดบ่
ทุกงวด
แม่นทุกงวด
สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว ทุกงวด
ครับเดี๋ยววันนี้จะตามดูครับว่าจะได้ตัวไหนครับอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว วันนี้พาทีมงานมา
ครับไม่อยากดังโอ้ได้ข้าวเปลือกเยอะทำบุญข้าวเปลือกโดยต้นนี่ครับเนี่ยโอ้สาธุกำลัง
หืมอะไรนะมื้อนี้ได้ยินเสียงหลวงปู่มาแล้วหลวงพ่อมาแล้ว
ยินเสียงปู่มาแล้ว
เวียวๆว่าหันให้หกศูนย์แปดแล้วว่าครบสภา
ตรงโอนี่ มีคน
อืม
อืมมาแล้วยางมาแล้ว
ปู่มาแล้วยังมาแล้วครับอ่ะขออนุญาตให้เห็น
นะคะท่านผู้ชม
ให้เห็นแต่หนังสือพุทธมนต์นะครับ
อ่ะ
หลวงปู่เอาหนังสือมาด้วยนะครับอ่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตอ่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
กราบนมัสการครับผม
อยู่ดีไม่ได้ความเจ็บตัวไหนเข้าไปอันนี้ขอให้มีพลานามัยแข็งแรงทุกคน
สาธุนะครับเศร้าเก็บหลังปวดเอวเนาะหลวงพ่อคุณหลวงพ่อก็เก็บหลังพวกเราก็ปวดหลังปวดเอวพวกเราก็ปวดขา
ธรรมดาละ
ปวดเข่าปวดขา
เดี๋ยวนี้ขาดีเขาให้นั่งเสีย
อะไรก็
ขาดีให้นั่งเสีย ขาเสียนั่งเก้าอี้
นั่นโอ้ขาดีให้นั่งเสื้อขาเสียให้นั่งเก้าอี้ทำไม่มีขาดิ
นงลูกยาก
ลูกยาก <laughs> หลวงพ่อมาอยากดัง ครับมื่อนี้พาทีมงานจากสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
ครับ มาจากสุรินทร์
ทำงานเป็นทีม
ครับทำงานเป็นทีม
ร่วมด้วยช่วยกันงานท่านจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
เมนเนาะหลวงตานะครับ
สามัคคีคือพลัง
สามัคคีคือพลังครับ
ขาดไม่ได้คือยาธาตุนักเลง
เล่นอันนั้นจะเล่นอาหาร
ว่าเล่นว่าเล่น
ฮะ
จะเล่นอาหาร
จะได้อาหารเด
ยาธาตุนักเลง
เล่นอาหาร
เจริญอาหารอ่ะ
หลวงพ่องวดบางหันกับมีญาติโยมถืออยู่เนาะ
ถือหลายอยู่
ถือหลายอยู่บ่
พูดก็ถือหลายอยู่ได้ตั้งโต๊ดพร้อมมา
อ๋อมีหอดโตดมาที่นี่
เอาเขาแปดฝา
มีตด
เอาแปดพา
เขาไปฝาแปด
แปดผ้า
หลวงพ่อให้หกศูนย์แปดเนาะเอ้าเนี่ยเนาะไปเนาะ
กับเก่าสองร้อย
โอ้ตายแล้ว
มันมีหลายตัวอยู่
โอ้หยุดก่อน
อันนี้แหละหมดอันเก่า
เพลงครับโอบันเก่าวันเกิดหลวงปู่หลวง
ครับ
ที่ต้องยกโบสถ์นั่นนะพอถวายไว้ไล่หนึ่งไล่กว่า
พ่อ อืม
หลวงพ่อเห็นอยู่ข้างหลังคือเป็นบุญอย่างครับ
กลุ่มเขาใหญ่
อืมบุญคุ้มเขาใหญ่
บุญคุ้มเขาใหญ่
บนเขาใหญ่
อยู่ด้านหลังนี่เนาะ
โยมเดี๋ยวมาล่ม
นี่กำลัง
เอิ้นขวัญเอิ้น
บุญเดือนสามเหรอครับหรือจังได
บุญเล่นตาม
โอ
กลุ่ม้เขาใหญ่
บุญเดือนสามนะครับ
เฮ็ดก่อนทางบ้านผมตัวนี้
บุญเอิ้นเฮาก็บุญกุ้มเขาใหญ่กองเขาใหญ่เนาะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นก็ได้เขาท่านนี้ได้เขาได้น้ำดีเนาะ
เอ่อปีนี้น้ำมาท่วมไว้อยู่
อ๋อน้ำมาส่งกับใครอยู่เนาะ
พอได้ทุกปีนั่นล่ะ
ครับมื้ออื่นมื้อนี้เป็นมื้อหยังครับมื้อโฮมมันหยังบ่
อือฮึ
โฮมโฮม
โอ้พี่น้องก็เขามาหลายเนาะบ้านใหญ่เพิ่นก็ได้เขาหลายเด้นี่
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่แหละที่หลาย มื้ออื่นมีหลายอยู่
ได้เขาจากตันหมดเลยครับเนาะ
ได้
เป็นร้อยสอบบ่ครับอยู่ในนี่
อืม
นี่พี่น้องเพิ่นมาร่วมทำบุญ
จัก บ่ได้นับเลย
บ้านละถุงสองถุง
เยอะอยู่
มื้ออื่นยังอีหลายครับ
มื้ออื่นน่ะ
นั่นแหละ
โอ้
มื้ออื่น
มื้ออื่นมื้อบุญเนาะครับ
มาพอดีเนาะ
เอิ้นขวัญนำ
อ๋อครับ
เป็นคนเข้าเนาะ
เอิ้นขนเขา
เพิ่นเพิ่นเข้าบ่ครับ
เอิ้นขวัญเขา
ปีนี้น้ำบ่ท่วมฝนบ่แรงพี่น้องได้เข้าหลายอยู่
ครับผม
ครับ
อ้าวงวดที่มานี่หลวงพ่อมีความฝันจังไดนะครับ ผมเว้าให้พี่ให้น้องเพิ่นฟังแหน่ครับ มีความฝันบ่ครับ
มันสิมานะฟันฟันต่องวดฟันไว้ไปนึกไปเคยเฮ็ดงานเฮ็ดงานก่อสร้างล่ะเห็นแต่เขาสร้างโครงเสาไว้ตั้งตำรา
ครับ
อืม
หลวงพ่อบอกว่าดังปานใดเดี๋ยวไปไกลๆก่อน
อืม
แล้วบอกคอยเด้
แล้วว่าค่อย
อืมเสียง
ฝันว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
บริษัทเก่านั่นล่ะที่เคยเฮ็ดที่กรุงเทพ
ครับฝันฝันยาวบ่ครับหลวงพ่อ
นะ
ฝันยาวบ่ฝันโดนบ่
ก็ เอ่อคนที่แจ้งน่ะคน
ฝันก่อนที่แจ้ง
วันคนเก่ง
ฝันจังซี่ตีจังได๋เฮ้อเลขนี่ฮะฝันไปเฮ็ดงานหม้องเก่า
เลขตัวเก่าแล้ว
ฮะ
เลขไข่ๆเก่า
ตัวเก่า
ไปตัวเก่านะครับ
งานก่อสร้างเห็นแต่เสาซักลากระวางสิแหม
ให้ได้เสาตักหลักนะ
เขา เขาตั้งเสาไว้หมดแล้วรอแต่ไปหาไร่กอ คนกำลังหาไร่อยู่ข้อเสาอยู่
อืมฝันแล้วนี่อันมานี่ตีไหนมานี่
จ้ะ
ตีเป็นบ่
บ่จ้ะ
ฮะ
เลขที่แล้ว
เลขที่หยัง
ตัวนี้ตัวเก่าดอกนี่จดไปนี่
ครับ
จดไปแล้ว
ตัวเก่า
ตัวเก่าของหลวงพ่อ
งวดมาหันหลวงพ่อให้หกหกศูนย์แปดเนาะ
แม่น
อืม
หกศูนย์แปด
นี่นี่นี่อันเก่ายังอยู่เดี๋ยว
ใบเก่านั่นน่ะใบเก่าเมื่อกี้
อยู่ที่เก่า
นี่ใบใบเก่า
เอาเสียงไว้อยู่ในหนังสือเนาะ
นั่นน่ะ
บ่เป็นหยังหรอกครับผม
อืมนี่คือใบเก่า
เป็นว่าหกศูนย์แปดก็แล้วกัน
หกถึงแปดเก้า
ครับจำได้อยู่ครับหก
อืมเป็น
ศูนย์แปดกับหนึ่งห้าบ่
ขีดคือยังอีกไปนำกันอยู่
อยู่อยู่นี่แหละหลวงพ่อเดี๋ยวผมผมเปิด
มันหายไปไหนฮะมันหายไปแท้
อยู่ในนั้นล่ะจ้ะอยู่ในนั้นล่ะ
นั่นแหละครับนี่นี่นี่
มัน
เด้
อันว่าหันครับ
หลาย
อันครับนี่แหละครับ
เห็นบ่
อืม
นี่อันเก่านี่นี่นี่
อันเด้ไปหาออกอันเก่าแน่เอา
นี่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 
เหมือนเก่า
เอาทั้งอันเก่าทั้งอันใหม่ตัวนี้
เอา
เรียนใหม่
อ่าอันใหม่หมุนเบิ่งกันนะครับ
นี่อันอันเก่าเด้อหกศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดกับเก้าสองนี่
หกศูนย์แปด
หมุนได้มั้ยนี่ หมุนหัวขึ้นเนี่ยเออนะเออนะ
อันนี้อันเก่า
มันเก่า
แท้
หกศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด
กับ
เก้าสอง
กับเก้าสองนี่ งวดที่แล้ว
หมดแล้วเนาะ
อืม
นี่เขียนไปที่เราปีกายมันออกตัวนี้
อืม
ใช้งวดนี้ครับ นี่บอกงวดนี้
นี่วัน
หกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่
ฮะ
เอา
ใช่
อันอันเก่าเอาไว้ก่อน
นั่นบอก
อืมเก่าได้แล้ว โอเค อันใหม่
หกหนึ่งห้า
ตามที่จริงมันจะมีแค่สองตัวนี่แหละ
ตัวไหนครับ
ตามที่จริงมันมีสองตัวนี้
ตามที่จริงที่หลวงพ่อเคยให้จะมีสามตัวอยู่หางเดียว
สองตัวหางเดียวแค่นั้น
แม่น
งวดนี้ไม่เพิ่ม
เพิ่ม
ครับมาเนาะพี่น้อง
หกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่
หกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าสองตัวแถมมาคือหนึ่งสี่
ที่ออกกับบ่ครับหลวงพ่อหนึ่งสี่นี่
เราค่าหยัง
อืม
ฮะ
ปีปีที่แล้วมันออกตัวนี้แล้วอัน
แล้วแต่บุญแต่กรรม
ปีที่แล้วมันออกหนึ่งสี่
มันค่าอย่างแล้ววะ มันที่ออกอีหลีดีครับหลวงพ่อหนึ่งสี่นี่นะ
งวดนี่
เราปีกายนี่ก็ก็อ่านจนบ่มีหาบ่บ่บ่ถือบ่มีแล้วมันยังออกเนาะสิบสี่สิบสี่
อืม
สิบสี่เป็นเลข
เป็นเลขเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์บ่
อ่าวันแห่งความฮัก
วันวาเลนไทน์
วันแห่งความรัก
แล้ว
เรียกวันวาเลนไทน์
เกี่ยวกันเนาะ
อืม
ก็บ่แน่แล้วเอากันกัน
แต่ว่า
อืม
ไว้เนาะ
ว่าที่เขาเขานั่นได้ดังเก้าหกเขา
งวดที่แล้วออกตรงๆเลย สิบสี่
ฮะ
ดังเก้าหกเขาที่เลขอาจารย์
อืม
ดังอ
นั่น
ครับ
นะครับ
วันที่แล้วก็กันรับประกันแปดร้อยไอ้ล้านน่ะ
แต่
อาจารย์นั่น
โอ้
ครับ
หกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่
ปีปีที่ตัวเก่าเราเขียนไว้เบิ่งซื่อๆ ก็ออกปีที่แล้ว
เน้นตัวใดครับหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อมักตัวใดแน่เนี่ย
อืม
ครับ มักตัวใดครับ
นี่สอง
ตัวใดครับ
สองแถวนี้
หนึ่งห้า
อืมอืมนี่
กับเก้าสองเก้าเจ็ด
อืม
หนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่
อย่าลืมหกหนึ่งน้ำเด้อ
หืม
หกหาหมู่นั่น
ตัดเอาเนาะ
แมน
เดี๋ยวเพิ่นตัดเอาเองตัวเรียกมาหลายตัวไหม
อืม
มาเดี๋ยวเขียนไม่ก่อนจักหน่อย
เรียกเพิ่นมาหลายตัวได้ละ
มันมื้อนี้ทีมงานมาหลายเนาะ
อืม
พูดน่ะพี่น้อง
ครับ
ถ่ายนำกันลังเทียบอัน FC เพิ่นจะว่าทำไมไม่ถ่ายให้เห็นตัวเลขใกล้ๆมัน
มันเป็นเป็นบุญเก่าตัวนี้นี่อืมอืม
เข้าไปถ่ายบ่ได้เนาะ
อืม
เอาเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งไหมพี่น้อง
บุญเก่าชาติแต่ปางก่อนนั่นละ
งวดวันที่
อ่า
16 กุมภาพันธ์ 2567 อ่ะ
บางเทียจิถึก
เขียนใหม่
ซื้อจังไดก็ถือกันสิถึกบางเทียจิกำเงินจิไปซื้อก็ยังบ่ได้ซื้อก็มี
ครับไม่ได้ซื้อจ่อยเดีย
บ่
กำไปก็ยังดี
หกหนึ่งห้า
เพราะว่ามันออกสิบปีวางไว้ไว้นี่ก็ยัง
หนึ่งห้า เก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งสี่
ลง
เก้าเจ็ด เก้าสอง
เป็นบุญเก่าดอกอัน
ครับบุญวาสนาเนาะปู่เนาะ
แถมมาตัวหนึ่งหนึ่งสี่
นั่นแล้ว
อืมหลวงพ่อ
เป็นเฮ็ดท่านที่จังไดเฮ็ดเราก็เฮ็ดไปก็ได้เฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวร
อ่านั่นแหละ พอแล้ว เขียนให้พี่น้องเบิ่งไม่ชัดๆเบิ่งทางนี้เอา
มากเลยหลวงพ่อจะได้เลขฝันเนาะเลขฝัน
ฝันมีแต่ฝัน
อ่าบาทนี่
อันใดก็ตองหมดเลย
แบบนี้ที่มา
อันนี้ก็ตองหมด
ตองวดฝันตองวด
สามตัวตัดเล่นเอาเองเด้อหกหนึ่งห้า
เลขเลขหลวงพ่อนี่
ตั้งแต่ออกพรรษามาเนี่ยก็ มันเป็นสองงวดนะครับก็วางสี่สี่
ครับ
เข้ากับทุกงวด
ก็เข้ามาสามงวดติดตั้งแต่
วางห้าเจ็ดก็ห้าเจ็ดตัวเดียว
ออกพรรษาเนาะ